สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับพบอิทธิ์พิชิตโชคในบรรยากาศที่แปลกตาไปอีกนะฮะวันนี้อาศัยฉากของ Set Answer เขานะครับไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าเราอยู่กันในงานสัมมนาที่จังหวัดพิษณุโลกชื่องานอนาคตทีวีดาวเทียมนะฮะแล้วพบอิทธิ์พิชิตโชคมาเกี่ยวอะไรเกี่ยวครับคุณผู้ชมครับเพราะว่า ลูกค้าที่มาสัมมนาที่นี่นะครับทุกท่านนะฮะเราจะคัดขึ้นมาสิบท่านนะครับเพื่อที่จะมาชิงโชคกับเราทุกที่เลยนะฮะและที่พิษณุโลกนะครับก็ไม่พลาดครับตอนนี้รอเราอยู่แล้วครับห้าท่านแรกจะเป็นใครกันบ้างและได้เล่นเกมอะไรตามผมมาเลยจ้ะ มาแล้วครับผู้กล้าทั้งห้าท่านนะครับในเซตภาคบ่ายนี้นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะได้เล่นเกมอะไรกันบ้างแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเราจะแนะนำให้รู้จักกันนะฮะ ตอนนี้นะครับทุกท่านนะครับทราบอยู่แล้วว่าข้างหลังของทุกท่านนี้ก็คือเกมที่ทุกท่านจะต้องเลือกกันนะฮะและเมื่อกี้ก็ได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนี่ พี เอส ไอ ของเราคุยกันง่ายอยู่แล้วนะฮะว่าใครจะเลือกเกมไหนฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วไปยืนประจำหลังเกมของที่ทุกท่านเลือกเลยครับผมเชิญฮะ โอ้และค่อนข้างจะยืนตรงด้วยนะ ยืนเฝ้าเลยนะฮะยืนเฝ้าเลยนะครับเอาละฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะ จับตรงหมวกครับเอาละฮะหนึ่งสองสามยกพร้อมกันเลยครับผม โอ้โห โอ้โหน้องออโต้ได้มะพร้าวนะฮะแนะนำให้เรียกผู้ใหญ่มาเล่นนะฮะเพราะว่าถ้าเป็น <laughs> ไม่ได้ครับ ออโต้เปลี่ยนไหม อยากอยากกินกล้วยไหมไม่อยากนะฮะพี่ พี่สิริได้ ได้เงาะนะฮะนี่ได้ลำไยอันนี้ได้มะกรูดนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับและเกมก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ คุณผู้ชมครับและเกมที่สี่ใน part นี้นะฮะก็คือลำไยของพี่ไพศาลจากร้านไพศาลอิเล็กทรอนิกส์นี่เองนะฮะในเกม missile ลำไยกะโหลก <laughs> มี missile ลำไยนะฮะง่ายมากครับนี่ฮะนี่จุดสตาร์ทประจำนะฮะ มีเวลาให้พี่ไพศาลสี่สิบห้าวินาทีเหมือนกันเลยทีเดียว กินลำไย กินลำไยนะ เอาแบบเปลือกไม่เอาแบบเนื้อไม่ติดเม็ดเลยนะ แล้วพ่นไปนะฮะ พ่นไปนะฮะ missile นะฮะยิง missile นะฮะ ต้องเข้าอันนี้ แต่ห้ามเกินอันนี้ อ่าน้ำหนักนี่สำคัญมากน้ำหนักและทิศทางต้องเป๊ะจริงๆมีเวลาให้สี่สิบห้าวินาทีและผมเอาแค่สามเม็ดให้อยู่ในเป้านะฮะ เคยกินลำไยแล้วพ่นเม็ดทิ้งไหมฮะ
ก็เพิ่งซ้อมมาวันก่อนนะครับ
เอ้ยนี่นี่ของซ้อมมาเลยนะน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านะเอาละครับคุณผู้ชมครับดูแล้วครับและตอนนี้นะฮะตอนนี้นะครับ ตอนนี้ลำไยอยู่ในมือผมแล้วนะครับผมพร้อมที่จะจับเวลาแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ ผมจะ reset ก่อนนะฮะตอนนี้ไปที่ศูนย์นะครับพี่ครับ และพี่รู้กติกาแล้วนะฮะ จริงๆถ้าเกิดว่ามันข้ามเส้นเนี่ยเราจะใช้กฎเดียวกับฟีฟ่าเลยนะต้องข้ามไปครึ่งลูกถึงจะนับเออต้องต้องข้ามทั้งใบถึงจะนับ ขาดก็ไม่ได้เกินก็ไม่ได้โอเคนะฮะสามลูกนะครับสี่สิบห้าวินาทีนะครับถ้าพี่ไพศาลพร้อมแล้วเริ่มเลยครับพี่เอาละครับดูลำไยลูกแรกครับมิดสายลำไยกะโหลกของพี่ไพศาลครับดูครับเนื้อต้องเกลี้ยงนะครับพี่เนื้อต้องเกลี้ยงครับโอ้โหเลยไปไกลเลยครับพี่เลยไปไกลเลยครับ น้องน้องออโต้ลุ้นเหมือนมวยตับจากมากเลยนะฮะเอาละครับ อะไรครับอะไร <laughs> มันยังไม่ชินดูดูเอาเอามีกินเปลือกเข้าไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละฮะเราจะกินกันให้ร้อนไหนกันไปเลยทีเดียวคุณผู้ชมเลยโอ้ยเลยไปอีกนิดเดียวเอาละครับเอาละฮะตอนนี้ยังไม่มานะฮะเม็ดแรกยังไม่มานะฮะเม็ดแรกยังไม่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 เอ๊สี่สิบวิโอ้ยเลยไปนิดเดียวเลยไปนิดเดียวโอ้โหตอนนี้เวลาไปเรื่อยๆแล้วครับพี่ไพศาลครับโอ้โหดู <laughs> นอกจากเม็ดแล้วเนื้อออกด้วยนะ <laughs> คุณผู้ชมครับและลูกนี้โอ้โห และก็โอ้โหนี่ดูเวลาฮะ ไปที่ห้าสิบแปดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาการแข่งขันนะฮะคงจะต้องประกาศแล้วฮะถึงแม้ว่าจะค่อนข้างบีบหัวใจเหลือเกินนะครับก็คือได้ไปเม็ดหนึ่งโอ้อันนั้นน้ำหนักทิศทางนี้โอเคเลยนะเพราะว่าเม็ดลำไยนี่มันจะเด้งมากโอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าก็ไม่สามารถพิชิตโชคไปได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันรายสุดท้ายจะเป็นอย่างไรแต่ว่าวันนี้นะฮะต้องขอบคุณพี่ไพศาลจากร้านไพศาลอิเล็กทรอนิกส์มากๆนะฮะตั้งอยู่ตรงไหนพี่
อ่าอยู่สี่แยกไฟแดงที่ตลาดอำเภอบึงสามพันครับเพชรบูรณ์ครับ
อ๋อ อำเภอบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์มีบริการอะไรบ้างเอ่ย
ก็ที่ร้านก็จะติดตั้งจานดาวเทียมแล้วก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดครับ
เอาละฮะถ้าสมมุติว่าอยากไปหาจังเลยแต่ไปไม่ถูกเบอร์โทร
ก็เบอร์ร้านก็ศูนย์ห้าหกเจ็ดสามสองสองศูนย์ศูนย์นะครับ
ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สาม สอง สอง ศูนย์ ศูนย์นะฮะพี่ไพศาลยินดีให้บริการนะครับสำหรับเทปหน้าฮะจะเจอใครก็คงจะรู้กันแล้วนะฮะและจะพิชิตไปได้หรือไม่เราคงจะต้องตามดูกันต่อไปสำหรับวันนี้ผมและพี่ไพศาลแล้วก็ทีมเชียร์ของ บี เอ็น ไอ ทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ช่วยหนุนหลัง ให้เราได้มีพลัง ให้เรามุ่งมั่นสรรสร้าง สิ่งดีๆทุกอย่าง ให้กับคนดูคนไทย